ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านดุงนะครับผมเมื่อมาสัมผัสแนวทางจากที่เราไม่ได้มานานนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ครับผม เอาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของแม่ย่านะครับผมว่าจะมีแนวทางแบบไหนมาฝาก เอฟ ซี นะฮะ คราวก่อนนี้ก็บอกทางน้องชายนะครับถูกทุกงวดเลยนะครับ เอฟ ซี เอาวันนี้แนวทางของแม่ย่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
ดังอิหยังดอกเนาะ
กราบ
เออสวัสดีครับแม่ครับ
<laughs> กราบสวัสดีโอ้ย
จ้
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคุณแม่ค่ะ
า
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ไปหาแต่พาไป
เออเอามื้อนี้ก็มาหาแนวทางครับก็น้องคุณแม่เนาะครับเนาะ
ค่ะเอาเขามาเอาเลขน้ำคุณแม่
อืม เออ
ถือคือเก่าบ่ค่ะเดี๋ยวนี้
ถือคือเก่านั่นล่ะ
อ้างวดที่แล้วเพิ่นก็ได้บ่
แม่นงวดที่แล้วก็ได้
เป็น
เด้แล้ว
อืม
นี่เด้ นี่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 ธูปอันจุด
อืม
จุดก่อนเอาก้มอยู่นี่เนาะ เอา
อืม
อืม
ธูปมีหยังมาอยู่นี่ว่าซั่นว่า ก็เลย
อืม
อืม
มาจุดธูปเบิ่งเนี่ยห้าแปดสามน่ะ
โอ้ โอ้ธูปว่างเขาลอยอยู่นี่
งวดงวดก่อนบ่
นี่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 อยู่นี่
โอ้นั่นดิอยู่นั่นน่ะอยู่กระถางน้อยๆน่ะ
เออ เออ
โอ้งวดก่อนครับงวดก่อนนะครับพี่
บัด เอองวดก่อนน่ะนะบัดนี้ก็เลยว่าเอา
อืม
ก็มาฝันอันนั้นล่ะ บาดนี้งวดนี้หั้นน่ะ
อืม
ก็ฝันขึ้น ขึ้นต่องวดเลย
อู้ฝันเดี๋ยวเด้อค่ะเย็บกล้องเข้าซะนะคันว่าฝันเออ
อืม โอ้ ยับไปใกล้จักหน่อยซั่นน่ะคันคันคันเราฝันนี่ยับกล้องใส่เลยครับเอฟ
เพิ่นฝันแม่นแม่นเด้อค่ะ
ซี เออ
อืม
แล้วก็เพิ่นให้เลขแม่น
ฝันว่าอั่นคนเอากบมาให้ กบผันเอากบใส่ขัน
อืม ครับ
อืม
เอากบใส่ขันมาให้ เอ้า คือเอากบใส่ขันมา โอ๊ย ข้อยแฮ่งขี้เดียดกบว่าซั้นว่า
อืม
ข้อยอย่าเอามาเด้อ ข้อยขี้เดียดกบแรงว่าซั้น ก็ส่ำนั้นล่ะก็เลยตื่น เขาเอาใส่ขันมาให้แล้ว
ขันนี่ขันห้าบ่ค่ะหรือ จ้ะ
จักแหล้ว จักสิเป็นขันหยังแหล้ว กบเก้าเนาะ
อืม
แต่ว่าขันนี่
ขันนี่เป็นขันตักน้ำหรือว่าเป็น
ขัน
ขันตักน้ำ
พาน
ขันโอ
โอ้ขันตักน้ำ
้
เออ
อืม
ขันสมัยแต่เก่าเราแหม ขันเป็นโตงโลงมนมน
อ้อๆๆ
ขันกลมๆ
แม่น
โอ้ขันมันก็ศูนย์น่ะเนาะ
อืมขัน
อือ
เออ
นั่นล่ะ
อืม
อืม
บัดคืนต่อมาบัดมาฝันอีก ฝันว่า หลานน่ะทุบโทรศัพท์เครื่องใดล่ะ
อืม
เครื่องนี้ล่ะ
อืม
ครับ
อืม
เออ
เอาโท
เอ้า มันคือสิมาจั่งซี้ว่าซั้นเว้ากัน
อืม
อืม
นั่นล่ะ
ท้ายโทรศัพท์นี่แม่นหยังค่ะ
กับ ท้ายโทรศัพท์เจ็ดศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์สามตัวมีบ่ค่ะ
สามตัวมันตัวใดแล้ว จื่อบ่ได้
ชื่อได้แต่เจ็ดศูนย์ถ่ายมัน
อืม กับมื้อนั้นล่ะ นอนอยู่อู่ เห็นเลขลอยมา
ครับ
เห็นเลขลอยมา
อืม
เลขห้าลอยมาก่อนยังวะ
ครับ
อืม
อืม
เลขสามมันลอยมาทับ
อ่า
อืม
มาทับเลขห้า
อืม
ทับแล้วแล้วผัดเห็นเลขสี่อยู่พู้น
อืม
เห็นเลขสี่นำก้น คือเป็นจั่งซั้น
อืม
เลขห้ามาก่อนเหรอครับแม่
อันนี้รับฝันหรือจั่งใดค่ะ
แม่น นั่งนอนอยู่อู่เปลนอนบ่ได้หลับเดะ
อืมเลขลอยมา
เปิดโทรศัพท์เว้ากับลูกอยู่นี่
อืม
ครับ
เลขห้าร้อยมาก่อน
แม่น
แล้วก็เลขสามมาทับ
งามงาม
แล้วก็
เลข เลขห้าลอยมาก่อน เลขสามลอยมาทับ
ครับ
ค่ะ
เลขสี่เพิ่นอยู่ไกลไกล
อ่า
จั่งจ๊ะอยู่ เอ้า คือเป็นจั่งซั้น
อืม
<laughs> ยังว่าเว้ากับลูก ลูกว่าเป็นบ้า
อืม
เออ
อ๋อแสดงว่าอั่นที่มีเส้นเนาะ
บ่รู้คือกัน
เห็นเลขเห็นหยังสิเนาะก็
เออ
เห็นหลายคนน่ะเด้ค่ะเพิ่นเพิ่นนั่งซื้อเลขลอยมา
ครับ
อืม
อืม
ค่ะเลขลอยมาก็ถือของเพิ่นอยู่เด้
แต่ว่าก็คืองามคักแท้
ครับ
อือ
แดงเลยเหรอครับแม่
อืม
บ่เดะ ตัวสีเขียว
ตัวสีเขียว
อือ ออก ออกเขียว ออกเขียวแต่ว่าหั้นลอยเป็นตัว
ครับ
อืม
เข้ามา คือจั่งอยู่ในกองสลากนี่นะ
อ
ลอยมาทีแรกลอืยมา
ม
หยุด หยุดไว้เดะเลขห้า
อืม
ครับ
หยุดแล้วจั่งใดเลขสามมา มาทับปั๊บกันไว้ <laughs> เลขสี่เพิ่นขยะอยู่พู้นน่ะ
อืม
อ้าว
อืม
มันคือหลายอย่างแท้
ห้าสามสี่
อือ
หรือบ่ก็คันเพิ่นทับจั่งซั้นสิบวกกันบ่ฮึ
จักบ่รู้คือกันเดะ
บวกกันเป็นแปดได้เดะ
อือ
แปดสี่เออมา
อืม
อ่าสามมาทับห้าใช่ไหมครับแม่
อืม
แม่น
เออใช่ไหมพ่อไหว
บวกกันก็เป็นแปดได้เพราะเขาทับกัน
อืม
นี่แหละมันอยู่นำกันนี่ครับ
อืม
ทับนี่แล้ว
อืม
อืม
มันทับกันเดะ
ทับเนี่ยพ่อ
อืม
ทับนี่หมายถึงบวกเด้
เออมันลอยเข้ามาทับกันเลย
อืม
อืม
นอนอยู่หั้นล่ะนอนอยู่อู่เปล
เออ
กันไว้
แต่ว่าบอกน้องชายได้เทิงบนได้เทิงล่าง
อืม
ทุกงวดเลยแหละครับแม่
ทุกงวด เขาถูกคุงวด
อืมอีก
ฝันหรือว่าเลขลอยมาอย่างเงี้ยครับ
มาเอานำแม่ บ่แม่ฝัน
ฝัน
เออ ฝันเอา
โอ
อื้ ม
อืมเอาจักสิเอา
ค่ะ นี่คือ แนวทางจากคุณแม่ปลื้มงวดที่แล้วเขาก็ได้ คนก็เที่ยวมาเอาเลขคือเก่าเนาะ
อืม ก็
มาตลอด
อืม
ห่าเที่ยก็ลักหนีคือกัน
เอ้อ
<laughs> คนมาหลาย
<laughs> เออ มันตั๋วบ่ได้
อืม
อืม
เดะ
ครับ
อืม
ก็ก็เราก็ลักหนีตั่ว
อืม
อืม
อืม บาดนี้อั่นแม่มักตัวใดคะเป็นพิเศษ
เอาเพิ่นมัก
คิดในใจเราคิดว่าอยากซื้ออยาก อันจั่งซี้นะ ตัวพิเศษนะ
เว้าพื้นมักนี่เลขนี่ มักเก้าศูนย์
อืมมักเก้าศูนย์
อือเลขมันฝันคักแหม ฝันว่าเขาเอากบใส่ ใส่ขันมาให้แหม
ครับ
เออ
อืม
มัก
ขันนี่ตีเป็นศูนย์เหรอครับเนี่ย
ขันก็ว่ามันศูนย์ล่ะ ขัน อันนี้เราเว้ากันเนาะ
ค่ะ
อือ
คือเลขมักพิเศษ
ก็บ่รู้คือกันอืม
เอาให้ เอฟ ซี ช่วยกัน
อืม
อันที่เลขห้ากับเลขสามมันมาทับกันนี่ก็
ตีเนาะ
ก็บ่รู้คือกัน เพราะว่านอนอยู่ก็บ่ได้หลับเนาะ
ครับ
เบิ่งโทรศัพท์อยู่ เบิ่งโทรศัพท์จั่งใด มา มาทางหน้าเราเลยแหม
อืม
ลอยมาเลย
อืม
กับเลขโทรศัพท์นั่นล่ะ มันเคยออกคัน คันฝันเกี่ยวยามใดมันออกยามนั้น
ค่ะ อืมโทรศัพท์
เจ็ดศูนย์เนี่ยเหรอครับแม่
แม่น
อืมอีกตัวหนึ่งไม่รู้เนาะเสียดายเนาะ
หั้นแหล้ว อยู่พู้นน่ะ อยู่ในโทรศัพท์เขียน อั่น เอา อั่น สติกเกอร์ติดไว้อยู่
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนแม่
อ๋อ ไปเบิ่ง
เดี๋ยวผมดูให้
อยู่อั่นทางหลังโทรศัพท์หั้นล่ะ
โอปอไปเบิ่งดู
อ่ะอยู่ตรงโต๊ะเหรอครับ
เปิดเบิ่ง มันอยู่โต๊ะหั้นล่ะ
อ๋อ
รึแม่นหลานเอาเล่น
เดี๋ยวผมดูให้ฮะ
ถามเบิ่งมันตั่ว
หลานน้อยเอาไปแล้ว
เออ
คือเขาฝันจั่งซี้ออกดีเด้แม่คันฝันแนวนี้
อยู่หั้น อืม แม่น
คือจั่งซุนั้นหนูก็ฝันแบบแม่นี่ล่ะว่า
อืม
อั่น จับโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหา
อืม
แฟน บ้านท้ายโทรศัพท์แฟนมันสี่ห้าเจ็ด
อืม
มันละออกห้าเจ็ดงวดนั้นนะ
แหน เลขมันก็ออกดีคือกัน
อืม มันออกดีเด้คันฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่
อืม งวดมันออก อั่น เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะ เขาอีแดงมาเอา มันก็ถูก
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์โอ้เห็นแล้วค่ะพี่น้อง
อือ
เอฟ ซี สามเจ็ดศูนย์
อืม
เป็นสามเจ็ดศูนย์เด้อถ่ายโทรศัพท์
อา แดงเอ้ง อั่น เมืองทองล่ะมันก็มาถูก
อืมค่ะ
มันก็เอาเงินมาให้ <chuckles> อ้อกูถูกนำมึง
โอ้
เออ
อีหลีวะ ว่าซั้นเดะ
เออ เพิ่นเป็นอันญาติกันเนาะ
อืม
กับคุณแม่
อือ
สามเจ็ดศูนย์ครับ
เป็นพี่น้องกัน
อืม เป็นพี่น้องกัน
อืม
อือ อันนี้แม่นอีแอ๋มดอกเขียนให้เพิ่น เลข
อืม
เลขตัว อั่น ห้าแปดสามนี่มันมาออกงวดว่างหั้น
อื ม ค่ะ
อืม
อือ หั้นล่ะ อีแอ๋มเขียนให้ อั่น ยายคำมาเขียนให้แล้ว จักเพิ่นซื้อบ่ซื้อ
ห้าแปดสาม
อื ม
อืม
เอ้าทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
อืมทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวครับเนี่ย
เออได้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
งวดว่างยานี่
ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเขาเจ้ามาหลายก็ยังว่าแม่ได้ลักหนี
อืม
ว้า <laughs> บอกเลย
อืม คันแม่นพ่ออยู่นี่ก็แฮ่งสิคนหลาย
ให้ถูกจนรักหนี
อืม
เนาะพ่อเพิ่นเสียไปแล้วเนาะ
แม่น
คันแม่นพ่อเพิ่นอยู่นี่ โอ้ย คนแฮ่งมาบ่ขาดสายเดะเดะ
อืม
เพราะว่าพ่อเลาเพิ่นก็เป็นยาน
เพิ่นเป็นของเพิ่นต่างหาก
อืม อืม คนแฮ่งมาหลาย
แม่ก็ แนวแม่มัน มันมีแนวมา อั่น
มีแนว อั่น มาอยู่นำบ่ค่ะมีซุนคิง
เออแต่ผัด เออ แต่ผัด อั่น แนวก็เกิดมาเพิ่นก็ว่าในอดีตชาตินะ เราก็บ่ได้ไปเรียนอิหยังมาจั่งซี้แหมเออ
ครับ
อืม
หั้นล่ะ บ่ได้ไปเรียนอิหยัง เพราะว่าบ่เชื่อทางนี้นะ
อยู่
<laughs> เว้าซะหม้องมันแล้วโลด
ค่ะอั่น
ครับ
อือ บัดนี้พอมาเจอกับเจ้าของจั่งได้เชื่อ
อื
หั้นล่ะ
ม คือ อั่น อยู่ใกล้บ้านดุงเนาะ
อืม
ใกล้คำชะโนดค่ะ บ่แม่นว่าอยู่ใกล้บ้านดุง
อืม อยู่ใกล้คำชะโนด
ใกล้คำชะโนดก็ปู่กับย่าก็เที่ยวมาหา
อืม
คืออยู่นี่นับถือ อั่น พญานาคแม่นบ่คะ สายสายนาคเนาะ
แม่นเออ
ค่ะเพิ่นก็
นับถือปู่ศรีสุโธ
อื
เริ่มแรกก่อตั้งมาน่ะ
ม
ย่าทวดเดะเข้ามาก่อน
อืม
อืม
ย่าทวดองค์มังกรเดะเข้ามาก่อน
อืม
ฝันเห็นเพิ่นมากวมเรือนนี่ล่ะไว้
อืม
กวมเรือนไว้ เอ้า ก็สมัยแต่เก่าเราบ่รู้แม่นบ่ ก็เลยว่าโตอิหยังนี่ว่าซั้น
ค่ะ
ถามเพิ่น
อืม
เพิ่นก็ว่านี่ล่ะองค์มังกรว่าซั้นว่า เพิ่นว่า
อืม
ก็บ่สนใจบาดนี้ พอเพิ่นขึ้นมาอีกเทื่อสองมาฝันลำเก่าแหม
อืม
แต่ว่าย่าทวดองค์มังกรนี่ พื้นท้องเพิ่นเป็นสีดำเดะ
อืม
อืม
แต่ว่าโตเพิ่นเป็นลายไทยสีทอง
อื
เพิ่นมีแปดเศียร
ม
เพิ่นบ่มีเก้าเศียรเดะ
มีแปดเศียรเนาะ
เออมีแปดเศียร
อืม คือที่มาที่ไปเนาะ แล้วเพิ่นก็
เออ
ก็คือหลังจากนั้นได้โชคตลอดแม่นบ่คะ
ก็ได้โชคตลอด ก็แต่ก่อนก็บ่มีหยัง
อืม
แต่เพิ่นมาหาก็เรื่อยเรื่อยก็ ก็พอได้อยากได้กิน
ค่ะ คือตอนนี้พอ พอ พอได้กินซุงวดว่าซั้นเถาะ ได้ซุงวด
แม่น
บ่ได้ขาดมือ
อือ
ก็เลยเป็นเหตุผลให้ชาวบ้านเพิ่นได้เที่ยวมาขอเอาเลขนำแม่ตลอด
ว่าจั่งซั้นล่ะ
อ๋อ
แต่ว่านำแขนนำหยังนี่คันผู้ใดขอนี่ยกขึ้นก็เห็นโลด
ค่ะ
อ้าว
อืม ขึ้นนำแขนก็มี
เออ
ค่ะ
ห่าเที่ยก็ขึ้นเทิงหน้าหน้าเราหรือว่า
เออ
อื
แขนเรา เราขอเบิ่งห่าเที่ยก็ฝ่ามือ
ม
ครับ
ค่ะ
เออ
เพิ่นก็เที่ยว
ก็แล้วแต่เพิ่นดอก
มาขอมานี่เนาะค่ะเนาะ ก็ได้โชคได้ลาภกันไป
แต่เว้าอยู่นี่ข้อยก็
<chuckles>
จะลงเหรอครับแม่
บ่แหล้ว
<laughs>
<laughs>
<laughs> มันสิเป็นนะ
เป็นชวน
เออ
เออเออ
คิง เพิ่นสิให้โชค
นั่นล่ะ
แบบ
มาแล้วตินี่
ปากข้อยสิ อั่น ลิ้นข้อยสิเว้า เว้าบ่อยากสัมผัสกันแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
โอ
อืม
ค่ะ
้
<laughs> มันสิเป็นเว้า
อืม
อืม
เว้าอยากแข็งแข็งไปเลย
ครับ
อืม
อืมค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณแม่ปลื้มหลาย ๆ เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ คุณแม่เนาะ ค่ะจั่งใดก็มีตัวเพิ่มตัวเติมก็สิได้มาหากันอีกเนาะค่ะ
จ้า จ้า มีส่ำนั้นล่ะ
ค่ะ ขอบขอบคุณหลาย
อืม
ๆ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
ครับครับ ขอบคุณหลายครับแม่ครับ
จ้า จ้า ไว้แหน่เลขเจ็ดหนึ่ง เพราะว่า
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ปลื้ม
เลขรถเก๋ง
ว่ามันแปลว่า
นะครับผม ครับ แม่ปลื้ม
มันตีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแต่ว่าเจ็ดสอง
ที่ บอกโชคบอกลาภชาวบ้านจนต้องหนีนะครับผม
บ่
มันเป็นแม่กับลูก
หนีไม่ใช่อะไรครับ ถูกนะครับผม <laughs> ถูกแล้วคือคนมาขอเยอะนะครับเอฟซี
เพราะว่า เลขรถเก๋งเอารถเก๋งไป
ครับ แม่ปลื้มก็เลยไปหนีไปที่อื่นนะครับผม เพิ่งกลับมานะครับผม ไปจำศีลไปทำบุญนะฮะ ครับตัวเลขของแม่ก็มี เก้าศูนย์ นะครับ ฝัน ฝันว่ากบนะครับผมอยู่ใน ขันนะครับเก้าสิบเนาะส่วนสามเจ็ดศูนย์ก็เป็นท้ายเบอร์โทรศัพท์นะฮะนะครับผม ส่วนห้าสามสี่ก็คือ เลขลอยมานะครับรอบแรกลอยมาห้าก่อนนะครับแล้วสามมาทับนะครับผมสี่อยู่ข้างหลังทางแอดมินก็เลยลองตีดูนะครับห้ากับสามนี่มาทับกันก็รวมกันเป็นแปดนะครับผม เอาแล้วก็สี่ข้างหลังเป็น แปดสี่นะครับ เอฟ ซี เอา เอฟ ซี ก็ลองช่วยกันแปลดูนะครับผมแต่แม่ปลื้มนี่บอกคนนี่เข้าตลอดนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ